สวัสดีครับ วันนี้ใครที่ต้องการ เลขมงคลเกี่ยวกับเบอร์มือถือในเรื่องของ การ พูดการ โน้มน้าวใจเสน่ห์การค้าการขายและรวมถึงโชคลาภเราจะใช้เลขคู่ไหนกันบ้าง ใครที่ต้องการ ที่พูดมาข้างต้นนะครับให้ใช้เป็น2 4 4 2 6 2 2 6 3 6 6 3อย่างนี้นะครับแล้วก็4 6 6 4 6 6 2 8 8 2นะครับ7 8 9 2 8 9เป็นต้นนะครับ อันนี้ เรายังไม่ได้ รวมทั้งหมด7ตัวเดี๋ยวเรามาดูว่าเจาะจงลงไปในเรื่องของ7ตัว ของเบอร์7ตัวท้ายของเราอะนะของเบอร์มือถือเรา จะได้ในเรื่องของมาดูในเรื่องของการเจรจาเก่งปิดการขายง่ายให้ใช้เป็น2 4 6 3 6 9 1อย่างนี้ก็ได้นะครับ และเสน่ห์แรงลูกค้ารักพูดแล้วน่าเชื่อถือให้ใช้6 2 4 4 6 2 8นะครับ ค้าขายคล่อง เงินหมุนดีใช้เป็น6 3 6 2 8 9 1เจรจาลื่นไหลมีโชคมีลาภให้ใช้2 6 4 2 4 8 2นะครับ สื่อสารดีมีน้ำใจพลังบวก4 2 8 6 6 3 6ปิด งานเก่ง การเงินดีมากให้ใช้อะไร289ไปเลย2464แบบนี้นะครับ อันนี้เจาะให้ ทั้งหมดเลยนะใครที่ในเรื่องของการเจรจาการปิดการขายโชคลาภพูดแล้วน่าฟังมีอิทธิพลทางคำพูดให้ใช้4 6 2 8 2 2 4แบบนี้ พูดแล้วได้เงินลูกค้าติดให้ใช้6 2 4 6 3 6 2เจรจาฉลาดค้าขายสำเร็จให้ใช้2 6 4 2 4 2 8เสน่ห์แรงมีโชคทางด้านการเจรจา ให้ใช้789 4624พูดดี คน รักเสริมเรื่องของงานขายโดยตรง ให้ใช้426 6642นะครับ มีโชคและเงินเข้า246 8289เจรจาน่าฟังมีแรงดึงดูดให้ใช้462 6624นะครับ ค้าขายคล่องตัวมากเลยนะ624 2466ปิดงานขายไวลูกค้าเชื่อมั่น282 6262แบบนี้ก็ได้ แต่ทั้งหมดนี้ เราจะต้องดูจากฐานดวงของเราก่อนว่า ตัวบุคคลคนนั้นสามารถใช้เลขกลุ่มนี้ได้หรือเปล่า ดูจากอะไรดูจากฐานดวงก่อนเท่านั้น ดูจากวันเดือนปีเกิดถ้ารู้เวลาเกิด ด้วยยิ่งดี ใครสนใจอยากเปลี่ยนเบอร์อยาก ได้เบอร์มงคลเบอร์สวยเบอร์อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการให้เราดูจากฐานดวงก่อน ทักมาได้เลยนะครับ